ประกันรายได้โครงการจำนำข้าวมีไม่มีหรือไม่วันนี้นายกรัฐมนตรีตอบชัดค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนจะได้เฮหรือไม่และที่สำคัญค่ะโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ สองพัน บาทจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพลังประชารัฐจะสามารถเดินหน้าต่อบรรจุในการแถลงต่อรัฐสภาได้หรือไม่ชัดเจนโครงการประกันรายได้เกษตรกรจำนำข้าวและค่าเก็บเกี่ยวช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาติดตามกันเลยค่ะ
ผมบอกว่าทั้งประกันทั้งจำนำทั้งจ้างผลิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลนี้นะครับยกเว้นแต่ว่าจะมีภัยพิบัติจริงๆนะครับเราค่อยว่ากันเพราะการบิดเบียน ราคาตลาดโลกเนี่ยสมมติราคาตลาดโลกอยู่ตรงนี้เราบอกว่าเราจะไปขายเขาขนาดนี้เนี่ย มันก็ไม่มีวินัยทางด้านการเงินการคลังที่มันเหมาะสม นะครับแต่ว่าเราเน้นว่าเราจะเพิ่มรายได้สุทธิให้กับพี่น้องประชาชน รายได้น้อยแต่ว่าผลผลิตสูงรายจ่ายต่ำ เงินเข้ากระเป๋าสุทธิของพี่น้องประชาชนก็น่าจะสูงขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปประกันจำนำ รายได้ที่มัน บิดเบียนจากราคาตลาดโลกนะครับ ไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวครับพืชผลครับเป็นการเพิ่มรายได้สุทธิของเกษตรกรครับนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมรับชมโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนนะคะรอคอยติดตามโครงการประกันรายได้แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าของกระแสข่าวเรื่องของโครงการจำนำข้าวจากทางพรรคเพื่อไทยล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีได้มีการลงพื้นที่นะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนว่าในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรแล้วก็การจำนำข้าวจะไม่มีแล้วนะคะในส่วนของรัฐบาลชุดนี้จะมุ่งเน้นในส่วนของการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและเป็นการพักหนี้มากกว่านั่นเองค่ะก็ถือว่าชัดเจนสำหรับโครงการประกันรายได้นะคะแล้วก็ในส่วนของโครงการจำนำข้าวแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกละค่ะว่าอย่างนโยบายพรรคร่วมรัฐบาลนะคะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่มีค่าเก็บเกี่ยวค่ะไร่ละ สองพัน บาทไม่เกิน สิบห้า ไร่แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรครัวเรือนละ สามหมื่น บาทรวมไปถึงปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งเรื่องนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนรอติดตามการแถลงนโยบายต่อรัฐสภากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะถูกบรรจุเข้าไปในส่วนของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหรือไม่ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากสำหรับใครที่รอคอยโครงการดีๆจากทางรัฐบาลอย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะทีนี้เรามาติดตามในส่วนของการเดินหน้าลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งในส่วนของนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีและก็หนองคายนะคะซึ่งในการลงพื้นที่นายกรัฐมนตรีก็ได้ให้คำยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรว่าจะเร่งดำเนินการพักหนี้อย่างเร่งด่วนในส่วนของการประชุมครม.นัดแรกและยืนยันว่า สี่ ปีต่อจากนี้ของการเป็นรัฐบาลเราจะเราอยากเห็น จี ดี พี เจริญเติบโตมากกว่าในปัจจุบันเราจึงตั้งเป้าให้เฉลี่ยค่า จี ดี พี เติบโตตอนนี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เพื่อนำไปสู่ความสามารถในการผลักดันค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจค่ะ ทั้งนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยทางรัฐบาลจะมีการมุ่งเพิ่มรายได้ แล้วก็ให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงพี่น้องประชาชน เพราะว่าประชาชนผลผลิตสูงขึ้นผลผลิตดีขึ้นรายจ่ายก็จะน้อยลง แล้วก็เงินในกระเป๋าก็จะเป็นเงินสุทธิของประชาชนที่สูงขึ้นตามไปด้วยและขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นที่มาต้อนรับในส่วนของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ ผมจะเอานำความรักรอยยิ้มความหวังของพี่น้องประชาชนที่ส่งมาเป็นแรงผลักดันในการทำงานต่อไปค่ะ นี่คือชัดเจนทุกประเด็นแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรการจำนำข้าวไม่มีแล้วในรัฐบาลชุดนี้ แต่ว่าในส่วนของนโยบายพรรคร่วมรัฐบาลต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าค่าเก็บเกี่ยวช่วยเหลือไร่ละ สองพัน บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกรคนเรือนละ สามหมื่น บาทของทางพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ปุ๋ยคนละครึ่งจะสามารถถูกบรรจุเข้าในส่วนของการแถลงต่อรัฐสภาได้หรือไม่ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กันยายนนี้ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ